รู้สิสวัสดีเนาะสวัสดีเด้อท่านผู้ชมก็กลับมาพบกับสอง Thip channel เนาะวันนี้แบบตื่นเต้นใส่ GoPro ใหม่แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้อันอ่าแห่ขึ้นเฮือนใหม่น้องสาวเนาะ <laughs> อ่ากะมื้อนี้พอดีมื้อวันที่ใดก็
อืม ที่แปด
เอามื้อเมื่อกี้คือว่าวันที่เก้าวันที่เก้าที่มันวันจันทร์มื้อนี้วันจันทร์เนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าวันหยังเออบ่ฮู้ว่ามื้อใดเนาะก็กำลังสิขึ้นเฮือนใหม่
โอ๊ย ลืมว่าบ่ได้เอาโทรศัพท์มา
อ่ากำลังสิขึ้นเฮือนใหม่เนาะซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่เนาะแห่จากเฮือน
อยู่เถียงนา
แห่จากเฮือนน้อย
อือฮึ
แห่จากเที่ยงหน้าแล้วก็มาขึ้นเฮือนตัวนี้เนาะเฮือนก็บ่ทันแล้วดอกแต่ว่าอันอ่าสิขึ้นเอาเหลือเอาใส่มันเพราะว่าปีหน้าได้ยินว่าขึ้นเฮือนบ่ได้เนาะถ้าบ่ขึ้นปีนี้ก็ต้องขึ้นปีสองพันยี่สิบสองฉะนั้นก็เลยต้องขึ้นปีนี้ไว้ก็ยังยังหลายอย่างอยู่เนาะยังบานประตูยังโบกยังเอียง
อืม โบก ยังบานประตู
สารพัด
ยังปูกระเบื้อง
<laughs> สารเอ่อแต่ว่าแต่ว่าสิขึ้นเอาเอาเอาอันน่ะเลิกมันไว้เนาะท่านผู้ชมซึ่งในตอนนี้ในคลิปนี้ในมื้อนี้ก็
เพดาน
<laughs> อันนะสิให้น้องอูเป็นมือกลองให้เนาะสำหรับเอ่อบรรเก็บบรรยากาศมาฝากท่านผู้ชมฉะนั้นเฮาก็อ่าเดี๋ยวจะไปเตรียมการก่อนเนาะแล้วก็เจอกันใหม่
แม่น เจอกันใหม่ตอนช่วงแห่
ช่วงหน้า ช่วงแห่เนาะ
อืม
นี่เนาะท่านผู้ชมตอนนี้ก็กำลังเตรียมการกำลังเตรียมการสิแห่แล้วก็อันนี้ก็คืออันไม้คานเนาะต้องหาบขึ้นนี่กำลังเตรียม <laughs> อีเมลเอาแพรมัดกระถายอันนี้ก็แม่นแม่นบ่นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็กำลังเตรียมการอาหารนี่กำลังจื้นป้า
อันขี่รถไปเอาละ
ตอนนี้ก็เวลา
เออมาแล้วบ่
เจ็ดโมงยังเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เรากำลังถาหมอหมอสูตรยังบ่มา
อาเมนนะเชนะเนี่ย
<laughs>
ถ่ายแล้วเด้อนี่เด้อ
กำลังเตรียมตัวท่านผู้ชม
ตกลงว่าเลนนี่มันโอเคอยู่บ่วะ
เด็กจะเพื่อน
คอยสิแล้วมาเอาแต่เธอเอาอัน
วิธีการแห่ อ่า เครื่องเข้าเรือน แห่ขึ้นเรือนใหม่
นี่ใส่รถเก๋งแห่เด้
ใช้รถเก๋งแห่เนาะ บ้านเราค่อนข้างว่าจะรวย <laughs> ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่ดูรถก็รู้ <laughs> ก็ดูออก
เขาดูออกไหม
ไม่ต้องพูดมากเจ็บคอ <laughs> เป็นบรรยากาศ
ในบรรยากาศ คือเล่งได้นี่คือเล่ง
คนกำลังจะแห่ เออ อยากขึ้นรถนี้ อยากขึ้นซาเล้ง เออ เอาดิ
เขาติดรถเก๋งไงเขาเคยขึ้นรถเก๋งเนี่ยรถเก๋ง
เออ บ่มีย้อนอ่านนางเด้เมื่อวานนี้อันขี่มาน่ะเอาอันนั้นเจียหองเอา <laughs> ทางทางเลยดี
กระดาษ สงสารสงสารตูน
<laughs>
มือนู่นยาง
เออนิชา
แพงเนี่ย แพงเนี่ย
<laughs>
เฮ็ดเฮ็ดยัง
ไปเก็บเก็บจัง
เออว่าอยากขึ้นรถดิ
แต่ขันไว้ก่อนหนึ่ง
เอ๊ะโมยังนี่
อ่ะอันนี้หมอ
อันนี้ต้องต้องอันแฮคนละอันนั้น
อันนี้เจ้าของเฮือน
ลูกก็นอนนี่การว่ายาวๆอยู่
มาแล้วนอนแต่บุคอยกับลูกนี่มาแต่บัดดอน
เออ ลูกบ่นี่
มาแต่น้ำท่วม
บ่ทันได้เมื่อ เลี้ยงงัวอ้ายบ่นี่
เอาแบกมาแต่น้ำท่วม
เออ โอ้ยอันนี้ก็เฮาย่างไข่แต่เฮา กินยาอันเจ็บปวด
แบ่ง คนละอัน
อีหยังอ้อมเพื่อนอ้อมนั่นแหละสบัดเราผู้ยางยากเพื่อนใช้ความบัว
ให้สิหาบฉัน
ว้าว
หรือว่าให้ผู้เจ้าเองมาหาบ
ตีตะภาพ
อีแม่อีแม่ไปอัน
โอ้มันนะแม่
หาบอันนี้
เออโอ้มันนะหาบ
ไป หาบคนละอัน
มันก็เอาปั้นกันคนละน้อยคนละน้อย
มา มือกองกระอุ้มมา ไป
แล้วสิฟ้าโคงทั้งนั้นก่อน
ต้องอ้อมเงินกันเลยเนาะไปกันเด้อ
เอ้ามึง มึงก็ไปแห่เอ้า
เอาละผู้หญิงเอาละคน เด้แฮปปี้
ได้แล้ววะ
ไป
ได้ได้
อ่ะ
ไปเมืองได้ก่อน ระวังจะระวังจะข้ามและสิเกาะแขงข้ามนะหัวนั่น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปกวาด
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู
เอาไปทางใดวะเนี่ย ใครได้สิเข้าได้เออ
อนุตตโร
ไปไปแล้ว
ปุริสาธรรม
คิดว่า
เดี๋ยวสิไปกองนะเสียยับไปกึ่งแด
สารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติจะ
มันแบบคุมหัก
ตกจะคุ้มแล้วแหละก็แอมส่ง
ภาพลงที่นี่จ้ะ
ก็อันนั้นเด้อ
ยันมอโค
ยาก ข้าวขางบ่อยากรู้ได้
ลืมมันนั่นแหละ
อะระหัง อนุตตโรปุริสาธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาโลสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริส
คิดว่า
ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติ อิติปิโสภะคะวะอะระหัง สัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริส
หอบที่สอง
วติติปิโสภะคะวะ อาจาจารณสัมปันโน
หอบที่สามแล้วท่านผู้ชม
สุขโตโลกาวิทูอนุตตโรปุริสา ธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติสามหอบตัวมันเหลือสามแล้วเอออ่ะเข้ามาเข้ามา
เออซ้ำแล้ว
ว่าพากันไปทางใดหลายกูหลายคนแท้
โอ้ย ไปมา
ไปทางใดมาทางใดเดี๋ยวนี้
โอ้มาแต่บ้านใหม่ที่ยื่นพุ่นแล้ว นี่ว่ายิ่งลูกหลานขึ้นเฮือนขึ้นชาน
อ้าว คือว่ามันหนทางไปบ่อึดบ่อยากคือบ่ไป
มืดบ่อยาก เอาเพิ่นมาทางนี้ ก่อนสิมา
เดี๋ยวบัดมาพากันมาทางนี้
เออก่อนสิมาทางนี้หันได้ยินเพิ่นว่าพระเจ้าก่อแผ่นดินเพียนก่อชนะให้นางน้องหน่อยเมขลาว่าจะมาขำมาคูนให้ลูกให้หลานนั่นแหละขึ้นเฮือนขึ้นชานอันดอก เออ
อันมาคำมาคู่เลยได้ช่างได้มา
เออได้หลายอยู่ พระพุทธก็ได้พระธรรมก็ได้พระสงฆ์ก็ได้คอยขาชายชา คนใส่ไม้ปักได้หลายอยู่ได้
เพิ่นข้อมหันจนหาบจนคอน
เต็มมันนี้ เชิญเออจะได้หาบได้คอดมาเชิญขึ้นมา
มีเมิด
การสิมาคำมาคูณ
แต่คลองมีขามีคุ้นเมิดไม่คลองขำคลอง
มาคำมาคู่อันนี้แล้วก็
ก็เชิญ
คุ้น
ก็เชิญขึ้น
แล้ว
เออฉันแม่
มากวางมากวาง
เออมาหังมามี
อังมีมีใด
อืม มาบัดนี้
อ่าเชิญเชิญ
จนคืนจะเชิญ
พัก
ขึ้นจังเชิญ
เย้ หมดอันนี้ก่อนเด้อหมด
เอ๊ะเงินไม่แล้ว
หมดหมดเย็นก็ได้
หมด
พอแล้ว
หมดอันนี้แหละมันหมดก็บ่ได้จังนี้
เออหมดจอกก็
หมดจอก
หมดจบ
มา
<laughs>
ไม่ใช่
เออจ่อง
ใช้ดอกเกอร์ ใช้หมอง
แพนด้าก็มา
เออ
เอาไปเลย
เออ
ท้าเขาของไอ้ตุ่นนี่ เบาซาว
เรียนมันใหม่ คนเฒ่าคน
ใช้นี่แหละ ใช้ทางก็ได้ใช้นี่ก็ได้นี่ พูดแล้วต่อใช้พูดได้นะ ก่อนจะพูด เราได้อยู่ว่าใครไปแล้วต่อ
โอ้
นี่
หอยช่องหูเลย
กินเย็น ทางมีปาดี อ้าง ลองเด้อติดตกเด้อ
เอาปูใช้นอนให้เพิ่นเลย
อ่ามาที่ฟ้าไหวพระละ
เอาผมพระแพร่ให้เพิ่น เพิ่นมาแต่ใกล้เพิ่นเลยนะ
อ๋อผมพาได้ที่พาไหวพระละสิ
บอก
โอ้ยหนาว
อย่าว่านอนหนาวมัน ดูผมแล้วบ่
ฮะ
ฮะ
อยู่วัด
ก็เลยก็ว่านี่นี่มันคือเรื่องนะ
อ้าวขาบลงเฮ้ยขาบลง
เอา
จะน่าไปเสร็จ นะครับลูกค้าลูกหมูครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 หิเมนาจากกาเลนะทุอนุโมทามิวันทามิปันเต จาสุคุณคุณคุณจำคุณบิดามารดาของแม่อาจารย์โบราณเยื่อคุณชาติให้เข้าเจ้าอยู่ดีแม่งเข้ากว้างเข้ากว้างสร้างลูกบุกขึ้นเหนือขึ้นเหนือขึ้นไปหาเงินหาคำกายลำให้รวยให้โชคให้บ้านความเจ็บจะได้ความไทยจะมี เพิ่นข้างเจ็บให้เข้าข้างใดเพิ่นข้างไทยเข้าข้างหางข้างนี้เข้ากว้างเข้ากว้างให้เงินเป็นทองทองเป็นหาบให้มันคงพนุ่งแกนคุณอยู่คุณลานมันมันจะ หวะ เดี๋ยวมาแล้วแล้วเฮ้ยบังไป อืมหมดเลยไป อันนี้ใช่ละมาให้เพื่อนเย็นนะแม่นี่แม่บอก
อยู่กระเทิงลงมา
อย่ามานะอย่า
ออกข้างซ้ายนะ ไล่เขาข้างคู่
ได้พวกนักต่อย
อันนี้เงินเงินอะไร
เงินอีหยัง เงินช่วยเหลือแม่นบ่ เงินไอ้ที่ให้อันไอ้แดงแม่นบ่ อืม
อันนี้เงินอันนั้น
ตักน้ำมันน้ำมังกรบ่ลูก
อีแม่ทางเมืองไทย
ฟังเออ
ให้พันหนึ่ง อันนี้อีพอทางเมืองไทยให้พันสองพัน
เออ วันนี้สามพัน
สามพัน
เออ
อ่ะก่อนแล้ว
เอาแล้วไป
ที่มือที่เมื่อแล้ววันนี้เนาะ
เอามาหนึ่งไปเอาบากเรียไปลูกไว้
พูนอยู่เที่ยงคุณก็มี ย้ายจากคฤหาสน์ <laughs> ย้ายจากคฤหาสน์ไปอยู่อัน เพื่อนใหม่ มืดบ่ พอดีมืดบ่ลวง พอดีมืด คฤหาสน์
ตั้งแต่มายังไม่ได้กินข้าวที่คฤหาสน์นี้เลย <laughs> ได้ได้กินแล้วได้กิน สามสามเทื่อ
แต่สาวมันนี่สามเถื่อ
ได้กินซ้ำเถื่อ
ตั้งแต่มา
มันก็สิเป็นโลกๆเลยเด้อทุกคน
อย่าว่า เออไป
อย่าว่าแต่สาวมันนี่กินสามเถื่อแล้ว
ยังบ่ได้อยู่ คฤหาสน์จากมือเลย ตั้งแต่อูมา
นี่จังไรเดี๋ยวพวกเขากินข้าวแล้วพวกเขาก็สิออกไปกันเนาะ
อ่า
แต่ว่าน้องอู้ยังไม่ได้ซักเครื่อง
สักแล้วเอ้ยสักเมื่อวานนี้แล้ว
ว่าแต่น้องอู้ยังมีมีแค่โซ่งกับเสื้อสองตัวซื่อ วันนี้ขอไอทิปนี้สอง
พี่นาพี่นาพี่นาได้อยู่ดอกตู้ซักผ้านะ
สองกะละมัง น้องอู้เมื่อบ้านก็มีตู้ซักผ้า
บอมาพี่แหละดีแล้วบ่มีตู้ซักผ้าจึงได้ออกให้งานเลย นี่น้ำหวานเนาะน้ำหวานอยู่ไทยเอิ้นว่าหยังก็บ่มีเนาะ
หวานเผือก กับน้ำหวาน
เอิ้นน้ำหวานคือกันบ่
เออ ของหวานที่ว่า
ของหวาน
น่าจะประมาณนี้
เนาะแล้วก็มีแกง กินเอาเหลือเอายามเนาะกินกินเอาเหลือเอาไส้ท่านผู้ชม
เอ้ยมา
นี่อันนี้ก็เป็นบ้านบ้านมันได้แล้วดอกแต่ว่า ขึ้นไว้ขึ้นไว้แม่นขึ้นก่อน ประมาณนี้ ก็จะมีอันนี้ห้อง มีสามห้องเนาะอันนี้เป็น <laughs> ห้องนอนแต่ตอนนี้ไว้เขานั่นเป็นป้ายที่มันเก่าแล้วมาใส่ปกอันนี้ แล้วก็จะมีห้องเมื่อกี้เนาะที่อันหมอทำพิธีแล้วก็จะเป็นห้องนั่นเนาะยังไม่ได้ใส่บ้านจะอัน นี่อันนี้ก็เป็นหัวที่ที่เคยไลฟ์สดแล้วก็อันนี้ก็เป็น ข้างเทิงก็สิประมาณนี้หากาติดตั้งไฟฟ้าเมื่อวานนี้ติดตั้งก็ <laughs> เอาไฟฟ้าไปใส่อันซื่อๆแล้วยังไม่ได้ติดระบบดอก นี่ก็ประมาณนี้ เนาะทุกคน มะพร้าวมะกล้วย นี่แล้วก็ใบคูณใบยอ
เงินพวกพวกสลดสแกน
ไม่ได้เงี้ยเงี้ยกับเป็น เงี้ยกันจะแจก
บ้านนี่
นี่เนาะอันนี้ก็จัดแจงอาหารทุกคน
บาโบ
กินหลามเนาะกินหลาบหลาบเอาเอาสูเอาหลาบ
ถือมาแล้วนะจะแกะจังได้
อันนี้ก็ต้มเป็ด ต้มเป็ดลาบเป็ด
นางเฝ้าเนาะนางเฝ้าเจ้าของกินข้าว บรรยากาศกินข้าว
ตอนนี้ก็กินข้าวทุกคน พี่กินทานัน
แต่มันดังมันก็ลืมแต่ยากเลยแต่ว่ายาก ไปแค่ทาง ทางนาพุ่นครับ ก็แต่ว่าหมดละ ก็ครับนี่เอาเรื่องไปก่อนแล้วเอามาให้เอาก่อน
หัวรวดไปหมดเด้อ
เว้ยเนี่ยเอาเพิ่มเอาเพิ่มแต่เต็มเพิ่มอยู่อ่ะ นี่ ใส่ที่เอา
เฮ้ยน้องเขามาผมในหน้าบัน
เห็นแล้ว
ได้แล้ว
เขาเราจะเต็มเฮาไปทางลิป
โอ้ยเปลี่ยนเด้อ แค่นี้ก็สวย
เห็นแล้วได้
เอา
เขาว่าเห็นแมงกระเบือตัวบักไงได้มื้อนี้นะ
ยับเข้ามาอีกไอแดง
ว่าเขาว่าเห็นแมงกระเบือตัวบักไงกับกาบอยู่แน่นั่นได้
นี่เนาะเฮากะกำลังแล้วอันคือเลือดใหม่เมื่อกี้เนาะซึ่ง เออแม่น ก็แม่น
ก็แม่หรือคือเดือนไป
เออ ก็ก็แม่นเนาะแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใหญ่ใจดีจากฝั่งในเนาะที่ฝากเงินมาช่วยเหลือขึ้นเพื่อนใหม่เนาะก็คือได้รับจากอันอีเมฝั่งไทยก็คือจำนวนเงินอยู่ หนึ่งพัน บาทให้น้องสาวเนาะแล้วก็จากอีพอเนาะอีพออันทางฝั่งไทยคือกันก็ให้มา สองพัน บาทรวมเป็น สามพัน บาทแต่ว่าให้เป็นเทียมหัวเลยเด้ออยู่ทงเนาะแล้วก็อันนี้ก็มีอันนั้นอันอีเมฝากมาก็คือ สี่พันห้าเนาะ สองพัน ก็คือสวยอันนั้นไฟใหม่ แล้วก็อีกอันนั้น อันนั้นพันหนึ่งก็คือสวยเลือดน้องแดงเลือดพันหาก็คือให้ให้คนนี้คนนี้คนนี้คนละหาร้อยเนาะเอาปันกัน แล้วก็
กัน
อ่าแล้วก็อันนี้มีอันอีพอสวัสดิ์เนาะเพิ่นฝากมาใหม่ หนึ่งพันสองร้อย บาท แล้วก็ให้อันนะให้น้องอูสองอันพันหนึ่งเพราะว่ามื้อก่อนหันเพิ่นฝากมาให้ก็คือ สามพัน บาท แล้วเพิ่นให้ทิป สองพัน แล้วให้น้องแฮปปี้พันหนึ่งแล้วนี่เพิ่นฝากมาให้ใหม่
อ๋อเข้าใจเข้าใจได้หลายเด้อ
อ่านี่ก็คือ ไม่มั่นเขาอะไร
ให้เขาเขาเข้า
เออ นั่น
อ๋อ
เขา
เนาะอันนี้ก็คือเงินอันเงินสำหรับอันนี้เนาะทุกคนขอขอบคุณขอขอบใจหลายๆนี่เนาะ
ขึ้นทางใต้
โดย
ที่ร่วมด้วยช่วยกันทำบุญเนาะพี่น้องก็ขอขอบใจขอให้มีแต่สุขภาพเข้มแข็งเนาะแล้วก็พบแต่สิ่งดีๆมีอ่าลาภมีชัยในชีวิตเนาะทุกคนก็
น้องอัวขอขอบใจเด้อที่อ่าฝากเงินมาให้ <laughs> ดีใจที่ได้เดี๋ยวไปแลกก่อน
แลกน้ำเอยก็ได้
เออเดี๋ยวแลกน้องไอทีก็ได้
อ่าเอยอยากได้เงินบาท
โอเค
แฮปปี้เด้
ฮะ
สิว่ายังบ่
ก็ขอขอบใจเนาะที่ฝากมาให้สาวแฮปปี้ก็ขอบใจหลายๆ
อ่าขอบใจเพิ่นแล้วบ่
ขอบใจหลายๆเด้อค่ะซอยขึ้นเฮือนไหม
ได้สามพัน
<laughs> คือสิได้ปูนหลายสอบเติมอยู่ ขอบใจหลายๆเออกันยังหลายอยู่ยังปูนยังกะโหลยังหั่น
ยังบ่พอยังเด้
ยังปูนยังกะโหลเพดาน
แหละ สีเพดาน
ประตู
สรุปก็คือหมดทุก
ภาษี
สี
อย่าง
<laughs> เฮาบ่ได้ตั้งมันมาสิอันนั้นเนาะมันยังบ่แล้วกับฝ่าวขึ้นไว้มันจำเป็นได้ขึ้นนี่
อ่า
เออเพราะยาน
เฮาสิเกิดลูก
อ่า
เพราะปีหน้ามันขึ้นบ่ได้แม่นบ่
จังได๋เฮา แม่นบ่เฮาก็สิเกิดลูกเนี่ยแบบ
บ่มีบ่อนอยู่
มันยากบ่อนอยู่บ่อนเซาหั้นนะ
เออ
นี่ก็สิจบคลิปไว้เท่านี้เนาะท่านผู้ชมแล้วก็คลิปนี้ก็ถ่ายด้วย GoPro ใหม่มือแรกเนาะก็ขอขอบคุณหลายๆขอบใจหลายเด้ออัน
แม่น ใจหลาย
ใจเด้
อันอ้ายอยู่
เด้อ
อ
ทางฝั่งใต้เนาะที่เพิ่นซื้อ GoPro ให้ทิพย์เนาะ เป็นกล่องตัว
อายทางอเมริกา
ไอ้ GoPro อะ
เออจะว่าอายอยู่ทางฝั่งไทยเพิ่นอยู่อเมริกาซื้อให้
เออเออเอออันน่ะขอบใจหลายเนาะอ้ายอยู่ทางอเมริกาที่ซื้อให้ทิพย์เนาะแล้วก็ก็ดีใจ
เราตื่นเต้นอะเราบ่แกะเลยเมื่อคืนนี้
คือจังว่าสิลองยังบ่ได้ลองเลยแต่คืนนี้
อ่าลองเลยเด้ดิอันนั้นถ่ายในมือแหลงเนาะท่านผู้ชมก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีเอา
ลองแล้วนี่
สลับกัน